พัดลมไร้สาย OSUKA 20 โวลต์ แรงทนทานและสะดวกสบายพร้อมความสามารถที่ทันสมัยให้คุณเพลิดเพลินกับลมสดชื่นทุกที่ทุกเวลา สวัสดีค่ะ แนะนำพัดลมไว้ใช้ที่บ้านนะค่ะ ขอแนะนำสินค้าพัดลมไร้สาย OSUKA 20 โวลต์ ลมแรงเย็นนานแข็งแรงทนทาน คุณสมบัติเด่นสินค้าของเรา มีดังต่อไปนี้ค่ะ รอบการหมุนหลากสปีด มีความยืดหยุ่นในการปรับความเร็วหมุนตามความต้องการ ระหว่าง 1300 ถึง 2,000 RPM ทำให้สามารถใช้ในหลากหลายงานได้ แบตเตอรี่ที่แข็งแรง 20 โวลต์แบตเตอรี่ที่มีความจุ4ให้กำลังพลังงานทนทานที่เพียงพอสำหรับการใช้งานต่อเนื่อง ดีไซน์ที่คล่องตัว น้ำหนักเบาเพียง 2.3 กิโลกรัม และขนาดที่เล็ก Compact Light ทำให้สะดวกต่อการพกพาและการเคลื่อนย้าย ควบคุมลมแม้ในที่มืด มี LED ส่องแสงที่สามารถให้แสงสว่างในที่มืด เพราะมี Easy Hook สามารถปรับระดับความแรงลมได้อย่างละเอียด ป้องกันน้ำและฝุ่น ProshieldIP54 ทำให้สามารถใช้งานได้ทุกสถานการณ์โดยป้องกันน้ำและฝุ่น แบตเตอรี่ทนทาน OSUKA MultipowerPlus สามารถใช้กับหลายรุ่นและชนิดของแบตเตอรี่ทำให้เป็นสินค้าที่มีความยืดหยุ่นในการใช้งาน ควบคุมลมอย่างละเอียด Custom Wind Control ทำให้สามารถปรับระดับความแรงลมให้เหมาะกับทุกสถานการณ์ ตัวเล็กแต่มีแรง ตัวเล็กและสะดวกในการใช้งานแต่มีแรงพลังในการทำงาน รับประกันคุณภาพ มีการรับประกันสินค้านาน 6 เดือน สรุปแล้วนะคะจุดเด่นสินค้าเรา พัดลมไร้สาย OSUKA 20 โวลต์มีคุณสมบัติที่ทันสมัยทนทานและสามารถใช้งานได้ทุกสถานการณ์ ด้วยดีไซน์ที่คล่องตัวและความแข็งแรงของวัสดุทำให้เป็นเครื่องมือที่สมบูรณ์แบบสำหรับการใช้งานทั่วไปและการเดินทาง สนใจกดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่ได้แนบมาพร้อมนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ